COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระคัมภีร์ โยชูวาบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบ ถึง หกสิบสาม นะคะ
เมืองของเผ่ายูดาห์ ต่อไปนี้เป็นมรดกของเผ่าคนยูดาห์ตามตระกูลของพวกเขา เมืองต่างๆที่เป็นของเผ่าคนยูดาห์ซึ่งอยู่ทางทิศใต้สุดทางพรมแดนเอโดม คือเมืองขับเซเอล เอเดอร์ และยากูล คีนา ดีโมนา อาดาดา เคเดช ฮาโซ อิตนาน เสมฟ เทเลม เบอาโลด ฮาโซรฮาดักทา เคริโอเฮสโรน คือเมืองฮาโซ อามัม เชมา โมลาดา ฮาซารกัดดา เฮสโมน เบตเปเลต ฮาซารชูอาน เบเออเชบา บิซิโอทิยา บาอาลา อิอิม เอเซม เอลโทลัต เคซิล โฮรมา สิกลาก มัดมันนา สันสันนา เลบาโอต ชิลฮิม อายิน และเมืองริมโมน รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเก้า เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ในที่ลุ่มมีเมืองเอชทาโอน โสรา อัชนา สาโนอา เอ็นกันนิม ทับปูวา เอนาม ยารมูต อดุลลัม โสโค อาเซคา ชาอาราอิม อดีทาอิม เกเดรา เกเดโรทาอิม รวมเป็น สิบสี่ เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เมืองเสนัน ฮาดัสสา มิกดันกาด ติเลอัน มิสเป โยกเทเอล ลาคิช โบสคาต เอกโลน คับโบน ลามัม คิดลิช เกเดโรด เบดดาโกน นาอามา และเมืองมักเคดา รวมเป็น สิบหก เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ลิบนา เอเธอร์ อาชัน อิฟทา อัชนา เนซิบ เคอีลา อักซิบ มาเรชา รวมเป็น เก้า เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เอโครน กับเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น จากเอโครนถึงทะเล และทุกเมืองที่อยู่ริมเมืองอัชโดด กับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆ อัชโดด กับเมืองต่างๆ และหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น กาซา กับเมืองต่างๆ และหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น จนถึงลำธารอียิปต์ และทะเลใหญ่พร้อมกับชายฝั่งทะเล และในแดนเทือกเขา คือชามี ยาที โสโค ดานนา คีริยาตสันนา คือเมืองเดบี อานาบ เอชเทโม อานิม โกเชน โฮโลน กิโล รวมเป็นสิบเอ็ดเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย อาหรับ ดูมา เอชาน ยานิม เบตทับปูวา อาเฟคา ฮุมทา คีริยาตอาราบา คือเมืองเฮโบรน และเมืองสิโย รวมเป็นเก้าเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย มาโอน คาร์เมล ซีฟ ยุทธา ยิสเรเอล โยกเอดัม สาโนอา คาอิน กิเบอา และทิมนา รวมเป็นสิบเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย พันโฮ เบตซู เกโด มาอาราต เบธาโนต และเมืองเอลเทโคน รวมเป็นหกเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย คีริยาตบาอัน คือเมืองคีริยาตเยอาริม และรับบา รวมเป็นสองเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เมืองที่ในถิ่นทุรกันดาร คือเบธาราบา มิดดิน เสคคา นิชชาน เมืองเกลือ และเอนเกดี รวมเป็นหกเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย แต่คนเยบูสซึ่งเป็นชาวเมืองเยรูซาเล็มนั้น คนยูดาห์ไม่สามารถขับไล่ไปได้ คนเยบูสจึงอาศัยอยู่กับคนยูดาห์จนถึงทุกวันนี้
จากพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บันทึกเกี่ยวกับเมืองต่างๆ ที่พระเจ้าประทานให้เป็นมรดกของเผ่าคนยูดาห์ที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยเมือง มีชื่อเมืองมากมายที่ปรากฏในพระธรรมตอนนี้ เมื่ออ่านพระธรรมตอนนี้ เราได้เห็นการอวยพรของพระเจ้าตามพันธสัญญาของพระองค์ที่ได้ให้ไว้กับคนของพระเจ้า พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์ทรงอวยพระพร พระพรของพระเจ้ามีมากเพียงพอสำหรับคนของพระองค์ด้วย พระเจ้าทรงทำส่วนของพระองค์ทรงจัดเตรียมแผ่นดินไว้ให้กับคนอิสราเอล คนยูดาห์ รวมถึงพระองค์ทรงจัดเตรียมแผ่นดินไว้ให้สำหรับเราทั้งหลายด้วยนะคะ เมื่อนำพระคัมภีร์ตอนนี้มาประยุกต์ใช้ เราสามารถไว้ใจพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จัดเตรียมสิ่งดีไว้ให้กับเรา พระองค์ทรงรู้อนาคตว่าสิ่งไหนเหมาะสมสำหรับเรา ดังนั้นให้เราเชื่อฟังพระเจ้าทำในส่วนของเรา และเดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้เราไว้วางใจว่าในอนาคตข้างหน้า พระเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่จำเป็น และเหมาะสมสำหรับเราให้กับเราอย่างแน่นอน และจากพระคัมภีร์ในข้อที่หกสิบสามเขียนไว้ว่า แต่คนเยบุส ซึ่งเป็นชาวเมืองเยรูซาเล็มนั้น คนยูดาห์ไม่สามารถขับไล่ไปได้ คนเยบุสจึงอาศัยอยู่กับคนยูดาห์จนถึงทุกวันนี้ คนยูดาห์ขับไล่ชาวเยบุสไปไม่ได้ ไม่ใช่เพราะสู้ไม่ได้ ในพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่งข้อที่แปดกล่าวไว้ว่า คนยูดาห์ได้โจมตีเมืองเยรูซาเล็ม ก็คือชาวเยบุสนะคะ และยึดเมืองได้จึงฆ่าฟันชาวเมืองเสียด้วยคมดาบ และเอาไฟเผาเมืองเสีย แต่คนอิสราเอลได้ไม่ได้ขับไล่พวกเยบุสออกไปทั้งหมด ในผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด ในช่วงเวลาต่อมา ชาวเยบุสจึงกลับมากลับเข้ามาครอบครองเมืองเยรูซาเล็มอีกครั้ง สะท้อนภาพให้เห็นว่าการเก็บบาปแห่งการไม่เชื่อฟังเอาไว้เนี่ยที่สุดแล้ว แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็จะลุกลามและสร้างปัญหาใหญ่มาสู่ชีวิตของเราได้ ดังนั้นเราควรจะสำรวจชีวิตของเราอยู่เสมอ ไม่ละเลย ความผิดบาป เล็กแม้ว่าจะเป็นเล็กหรือว่าใหญ่ก็ตาม ให้เรากลับใจใหม่กับพระเจ้า ร่วมมือกับพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยแล้วก็ตอบสนองพระเจ้า ด้วยท่าทีที่ปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้า แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อฟังเสียงของพระเจ้าที่พูดกับเราไม่ว่าจะเป็น เสียงที่มาจากคำเทศนา เสียงของพระเจ้าที่มาผ่านพระคัมภีร์ หรือเสียงของพระเจ้าที่มาผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ผ่านทางผู้นำ หรือว่าเสียงของพระเจ้าที่มาผ่านทางการนมัสการ ขอให้เราไม่ละเลยที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่พูดกับเรา เอเมนค่ะพี่น้อง เรามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอวยพรของพระองค์ ที่พระองค์ทรงใส่ใจ ที่พระองค์ทรงลงรายละเอียดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร จัดสรรจัดเตรียมสิ่งดี ไว้ให้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรในอนาคตด้วย เพราะข้าพระองค์มั่นใจว่าพระองค์ทรงจัดเตรียมแล้วก็ทรงรู้ทุกสิ่ง และพระองค์ทรงจะประทานให้ตามพระสัญญาที่พระองค์ได้ให้ไว้กับข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างแน่นอน ขอบคุณความรักมั่นคงของพระเจ้า ที่มีมายังชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงดูแลและปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้อยู่ใน น้ำพระทัยของพระเจ้า ไปจนถึงวันสุดท้าย ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน